มาดูผู้หญิงที่เกิดในปีมะแมกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรผู้หญิงที่เกิดในปีมะแมเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่ สวยงามนะอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่มีเสน่ห์มีความน่าสนอกสนใจต่อเพศตรงข้ามนะครับหนุ่มๆมักที่จะมาติดพันละนะครับแต่ว่า ทำไมอ่ะมันถึง มามักที่จะประสบความล้มเหลวนะในด้านของความรักอยู่ตลอดเวลานะครับจึงทำให้เป็นคนที่ค่อนข้างเลือกมากเลือกแล้วเลือกอีกเพราะอะไร เพราะกลัวว่าถ้าเลือกผิดแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้ตัวเองต้องเสียใจไปตลอดชีวิตจึงกลายเป็นคนที่ค่อนข้างใจแข็งไม่ค่อยที่จะสนใจ หรือภาวะพะวงอะไรกับ สิ่งที่มันเข้ามาในด้านความรักแต่เป็นคนที่ตั้งใจในการทำงานค่อนข้างดีมากๆนะครับมักที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำแนะนำชี้ทางให้อยู่ตลอดเวลาแต่บางครั้งความดื้อของเราจะทำร้ายตัวเราเองต้องระวังเรื่องนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ